คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าไอ้เจ้าเมล็ดธัญพืชเล็กๆ เหล่านี้ที่เราเห็นนะครับจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคเหนือได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับด้วยโครงการล้านนาเกรนฮับครับที่ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องของการปลูกและการผลิตทั้งในส่วนของอาหารแล้วก็ไม่ใช่อาหารนะครับซึ่งในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกนะครับขั้นตอนของการแปรรูปเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับธัญพืชสำหรับตลาดภายในประเทศจะน่าสนใจขนาดไหนเห็นแบบนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจิ๋วแต่แจ๋วมากๆตามผมไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ ข้าวสาลีถือว่าเป็นอีกหนึ่งธัญพืชครับที่มีบทบาทกับคนไทยเพิ่มมากขึ้นโดยวิถีชีวิตของคนเมืองที่ต้องเร่งรีบการปรุงอาหารครับก็อยากจะใช้เวลาที่มันรวดเร็วข้าวสาลีครับจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเพราะว่ามีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงดีต่อระบบของการย่อยแล้วก็เส้นใยก็สูงจึงถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนั่นเองครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปคุยกับอาจารย์ในเรื่องของการแปรรูปครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการลงไปให้องค์ความรู้กับเกษตรกรก่อนดีกว่าเห็นอาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยไปตั้งแต่ห่วงโซ่ของการผลิตการแปรรูปไปจนถึงการตลาดเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับผมก็เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะส่งเสริมอะไรให้กับเกษตรกรเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนว่ามันมีทางไปของมัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องศึกษาว่าข้าวสาลีที่ผลิตในเมืองไทยเนี่ยมันมีทางรอดไหมนะครับปลูกแล้วจะมีตลาดรับซื้อไหม
ครับ
แล้วตลาดอยู่ที่ไหนบ้างเราก็เลยต้องทำการศึกษานะครับห่วงโซ่ของข้าวสาลีที่ผลิตในเมืองไทยเนี่ยว่ามันไปที่ไหนยังไงนะครับผมจากการศึกษาก็พบว่าโอ้มันมีความต้องการค่อนข้างสูง
ครับ ครับ
สำหรับข้าวสาลีที่ปลูกในเมืองไทยนะครับเพราะมันมีข้อดีแตกต่างจากข้าวสาลีที่ผลิตจากต่างประเทศหลายอย่างนะครับ
ครับ
อย่างเช่นนะครับช่อดอกนะครับผมช่อดอกหรือธุรกิจไม้ดอกแห้งเนี่ยนะครับผมประเทศไทยต้องการมากเลย
ครับ
แต่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยลำบาก
ครับ
เนื่องจากว่ามันต้องมีระบบกฎหมายนะครับข้อบังคับต่างๆเกี่ยวกับนำชิ้นส่วนต่างๆของพืชเข้ามาในประเทศเนี่ย
ครับ
มากมายนะครับผมรวมถึงนะครับธุรกิจวีทแกรสนะครับผมหรือต้นกล้าข้าวสาลีอ่อนเนี่ย
ครับ
ที่เขาเอามาเพาะแล้วงอกเนี่ยเราจึงมั่นใจแล้วว่า เมืองไทยมันมีตลาด นะครับพอที่จะรองรับผลผลิตที่เกษตรกรไทยจะผลิต
ครับ
เราก็เลยต้อง พอมั่นใจปุ๊บเราก็ต้องศึกษาเทคโนโลยีแล้วว่าแล้วเทคโนโลยีอะไรเนี่ยจะสามารถช่วยเขาได้
ครับ
ตั้งแต่เกษตรกรผู้แปรรูปจนถึงผู้ค้าผู้ขาย
อาจารย์ครับแล้วเรื่องของการลงไปให้ความรู้ล่ะครับเราลงไปพื้นที่ไหนยังไงบ้างครับอาจารย์
พื้นที่ก่อนอื่นเราก็มีการทำวิจัยก่อนนะครับว่า
ครับ
พื้นที่ที่เหมาะสมนะครับการปลูกข้าวสาลีมีที่ไหนบ้างนะครับโดยใช้ระบบข้อมูลภูมิอากาศนะครับ
ครับ
ข้อมูลภูมิศาสตร์นะครับแล้วก็ข้อมูลทางด้านสังคมศาสตร์ด้วยนะครับแล้วทำการวิเคราะห์ว่ามีพื้นที่ไหนที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
ที่สามารถขยายการผลิต ข้าวสาลีได้ก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ภาคเหนือ
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่เหนือและน้ำทะเลไปประมาณสัก500 เมตร
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีอากาศค่อนข้างหนาวเย็น
ครับนอกจากเราจะส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้จากการปลูกข้าวสาลีเห็นบอกว่ามีการผนวกกับในเรื่องของการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับเนื่องจากว่าทุ่งข้าวสาลีนะครับมันจะออกดอกออกช่อสวยงามช่วง
ครับ
ประมาณธันวามกราซึ่งถือว่าเป็นช่วง peak season
ครับ
ของการท่องเที่ยวของภาคเหนือของประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับผมช่วงนั้น
ครับ
ก็ไม่มีทุ่งนาอะไรให้ดูละถ้าปลูกพวกนี้แทนเนี่ยก็จะกลายเป็นทุ่งรวงข้าวสีทองอร่ามนะครับซึ่งเราก็ทดลองปลูกเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าคนไทยชอบเราปลูกที่เสมิงก่อน
อืม ครับ
พอปลูกที่เสมิงไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้โปรโมทอะไรเลยปรากฏว่านักท่องเที่ยว ก็เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็โปรโมทให้จนกระทั่งออกข่าว
ครับ ครับ
ใหญ่โตสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีศักยภาพถ้าเรานำไปปลูกสถานที่อื่น นะครับก็เลยมีทั้งรีสอร์ทแล้วก็หมู่บ้านเนี่ยติดต่อมาเราก็ไปเลือกไปที่ส่งเสริมกับพื้นที่ที่มีศักยภาพนะครับอย่างเช่นป่าปงเปียงนะครับ
ครับ ป่าปงเปียง
ซึ่งมีเป็นนาขั้นบันไดอยู่ละ
ครับ
พอเอาข้าวสาลีไปปลูกช่วงนั้นเขาก็สามารถนักท่องเที่ยวมาแทนที่จะได้ดูนาข้าวก็ดูนาข้าวสาลีเพิ่ม
ครับพี่วิทยาอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะมาปลูกเป็นข้าวสาลีครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็ในเรื่องของ ด้วยธรรมชาติที่นี่ครับ
ครับ
ภูมิอากาศที่นี่คือจะน่าจะเหมาะสมกว่าข้างล่างที่ไปซ้ำไปเพราะว่าที่นี่อากาศจะเย็น
ครับ
เย็นเย็นเกือบตลอดทั้งปีนะครับ
ครับ
ก็ประเด็นที่สองคือเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับเพราะว่าไอ้คำว่าสตรอเบอรี่คือเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยด้วยซ้ำไป
ครับ
ของเมืองหลวงของสตรอเบอรี่นะ
ครับ
ของอำเภอเสมิงโดยเฉพาะตำบลบ่อแก้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเรามาบวกกับในเรื่องของการท่องเที่ยวในเอาโดยเอาข้าวสาลีหรือข้าวบาเล่มาปลูกแซมด้วยก็น่าจะเป็นในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ดีกว่า
ราคาที่เราได้จากการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยมันดีมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ราคาถ้าพูดถึงราคาข้าวสาลีข้าวบาเล่น่าจะดีกว่าเยอะนะครับ
ครับ
เพราะอย่างตอนนี้คือข้าวเหนียวก็อยู่ประมาณ 6-7 บาท
6-7 บาท
แต่ตอนนี้คือข้าวสาลีข้าวบาเล่อยู่ประมาณ ปีนี้ว่าจะรับซื้อประมาณ35 บาท
โอ้โห
นะครับถ้าเป็นข้าวอินทรีย์นะ
ก็หลายเท่าตัวเลยนะครับ
ครับเป็นข้าวอินทรีย์
ทุกส่วนของข้าวสาลีเนี่ยก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีในเรื่องของ ตอซังข้าวครับนะ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นหลอดกาแฟนะครับใช้ป้องนะครับคือป้องต้องยาวประมาณสักเท่าไหร่14 เซนนี่
เรียกได้ว่าได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยทีเดียวนะครับนักท่องเที่ยวก็ได้มาท่องเที่ยวแถมยังได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพกลับไปเกษตรกรก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำอีกด้วยละครับการพัฒนาล้านนาเกรนฮับนะครับเป็นการส่งเสริมการผลิตธัญพืชล้านนาให้สามารถเชื่อมโยงห่วงโซ่การผลิตการแปรรูปแล้วก็การตลาดเข้าด้วยกันครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะกลายเป็นต้นแบบให้กับโครงการวิจัยอื่นๆนะครับที่ต้องการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนล้านนารวมถึงชุมชนบนพื้นที่สูงครับ